Honda Mobilio ครับ เรามาดูวิธีการรีเซ็ตเกจ์ของตัว Honda กันนะครับ หลังจากที่ติดตัว รีเซ็ตเกจ์ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราสตาร์ทรถครับ การรีเซ็ตเกจ์ก็คือจะมีไฟน้ำมันติดว่าน้ำมันหมด อยู่สักครู่ครับ แล้วเกจ์น้ำมันจะค่อยๆขึ้นมาจนมาอยู่ในจุดที่มีอยู่จริง โอเค